ค่ะพวกเด็กๆทั้งหลาย ยายจะท่องสุภาษิตที่ยายเรียนมาให้ฟัง ปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อ ฉลาดเหลือวาจา เวลาค้าน จะกล่าวถ้อยร้อยคำไม่รำคาญ เป็นรากฐาน เชิดตนเป็นคนดี เด็กเอ๋ยเด็กน้อย ตัวยังด้อยเร่งศึกษา อะไรมาถูกใหญ่แล้วจะได้มีวิชา เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพสำหรับตนได้ประโยชน์หลายสถาน เพื่อการเรียนจงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผล ถึงเวลาตกอับอาภัพ ยากจน จะจะอะไรวะจงภาคเพียรไปเถิดจะเกิดผลถึงลำบากยากแค้นแสนคับไม่อับจน เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ย
โอ้โหยังจำได้อยู่
มันเข้าคอมแล้วไงแต่ปปหนึ่งปสอง
โอ้แม่เรียนตั้งแต่ปหนึ่งเลยเหรอ
เออเรียนแต่ปหนึ่งที่นี่ก็สองหนึ่งเป็นสองก็เรียนแต่ปหนึ่ง
อ๋อ